น้องจมน้ำพี่พี่น้องจมน้ำ หัวใจยังเต้นอยู่เว้ย เฮ้ย ทำไมดีวะ ไม้ ไม้ กลับสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆกลับสวัสดีลุงป้านาอาที่น่ารักอ่าทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับพี่ๆนะก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆก็ <coughs> วันนี้นะครับพี่ๆเราก็ได้เอาอ่า ข้าวนะ ข้าวมาให้อ่าน้องไม้หรือว่าน้องคนป่านะแล้วก็น้องของเขานะเรามาด้วยกันสองสองห่อนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องกันนะครับแล้วก็ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาตอนเย็นนะครับพี่ๆก็ไม่รู้นะว่าผมไม่ไม่เนี่ยไม่เคยมาหาน้องช่วงเย็นนะไม่รู้ว่าจะเรียกน้องออกมาได้ไหมนะก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะพี่ๆนะก็ก่อนที่จะไปนะครับพี่ๆอย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่องพี่ด้าพาลุยกันด้วยนะครับพี่ๆโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราไปกันเลย let's go ครับพี่ๆนี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาตากล้องมาวันนี้ผมมากับตากล้องด้วยนะครับผมลืมบอกนะพี่ๆนี่เลยนะพี่ๆเอาข้าวมาให้นะเป็นสองถุงนะพี่ๆหนึ่งสองถุงนะคือคือให้อ่าน้องไม้แล้วก็น้องของน้องไม้คนหนึ่งนะหรือว่าน้องคนป่านะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะเรียกน้องกันนะ กล้องหันไปนี่หน่อยนะเพราะน้องจะส่วนมากจะออกมาจากนี้ ไม้ ไม้ อู้ น้องคนป่า ไม้ ไม้ โอ้ทำไม ทำไมไม่ออกมานะพี่พี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องนะเนี่ยปกตินะน้องก็จะออกมาจากตรงนี้ตลอดนะทำไมวันนี้ไม่ออกมาวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจมน้ำเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย น้องจมน้ำพี่พี่น้องจมน้ำ หัวใจยังเต้นอยู่เว้ย เฮ้ย ทำไมดีวะ ไม้ ไม้
นิ่งเลยดูพี่ด้า
ไม้ ไม้ เฮ้ย
เอ้ย
เป็นไงบ้าง เฮ้ยดีนะมาทันนะพี่พี่ เป็นไงบ้าง ฮะ เป็นไงบ้าง ไหนพูดพี่หน่อยดิเป็นไงบ้าง ไหวเปล่า ไม้ไม้จไม้จมน้ำได้ไงอะ ฮะ
นั่น
เล่นน้ำ พี่น้องไม้จมน้ำนะดีนะมาเห็นก่อนนะพี่พี่ อันนี้ก็ <coughs> เดี๋ยวช่วย ปั๊มหัวใจ น้องไม้แล้วนะพี่พี่ โชคดีนะว่าเรามาทันนะพี่พี่นะ ผมว่าอยู่นะว่าปกติเรียกก็ต้องมานะ อันนี้ก็คือเงียบไปเลย ดีว่าเราดีว่าผมตาไวนะหันไปเจอก่อนนะพี่พี่ไม่งั้นแย่เลยอะ ไม้มีใครมาทำอะไรไม้เปล่าไม้อยู่เนี่ย ไม่มีหรอ แล้วไม้ไปจมน้ำได้ไงน้ำมันก็ไม่ลึกนะ ฮะ
เล่นน้ำแล้ว
เป็นไงไหนลองเล่าให้พี่ฟังดิ ฮะ เป็นยังไงไหนทำไมไปจมอ่ะ
เล่นน้ำแล้วก็โดนไม้เกี่ยว
เล่นไม้แล้วโดนไม้เกี่ยว เออไหนไหนแต่กล้องถ่ายดู เนี่ยพี่ๆตอนไปเจอเนี่ยประมาณอยู่ในโพรงนั่นนะนะ น้องบอกว่าเล่นน้ำแล้วก็โดนไม้เกี่ยวนะครับพี่พี่ ไหวไหมไหวไหม ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ลืมตาลืมตากว้างๆ อืม หายใจหายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆปกติยัง
เนี่ย
โอ้โชคดีนะว่า มาช่วยไว้ได้ทันนะพี่ๆนะโอ้ แย่เลย พี่เอาข้าวมาให้ เออ ไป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  พักผ่อนก่อน โอ้นะพี่ เอาไม้นี่พี่เอาข้าวมาให้ไม้แล้วก็น้องของไม้ด้วยนะ นี่นะครับพี่ๆเอาข้าวมาให้น้องไม้นะก็น้องของน้องไม้ด้วยนะนี่สองห่อนะครับ อืม
เอา
ครับ ไปกินกันให้อิ่มน้ำสำราญเลยนะไปแบ่งน้องด้วยนะ เนี่ยพี่พี เอฟ ซี เนี่ยได้บอกว่า อ่ามาทีไรเนี่ยไม่เคยเอาข้าวมาให้น้องน้องไม้เลย ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะครับผมบางทีก็เราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนี้นะก็ต้องขอโทษเป็นอย่างมากเลยนะ ดีนะที่พี่พี เอฟ ซี เนี่ยช่วยเตือนผมนะนี่ก็ได้ให้ข้าวน้องแล้วนะครับพี่พี่ ไหนอันเนี้ยขอบคุณพี่ เอฟ ซี ด้วย
สวัสดีครับ
นี่นะพี่พี่นะก็วันนี้ผมจะมีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะคือว่าวันนี้น้องเนี่ยเพิ่งจะให้หินผมไปนะ แล้วก็พี่พี่เชื่อไหม อ่า วันนี้ซึ่ง เป็นวันสงกรานต์อ่ะพี่พี่ผมเนี่ย ขับรถอ่ะผมขับรถแบบว่า ผมก็ไม่ได้ขับรถไวนะพี่ๆนะผมก็ขับรถปกตินะแต่ว่าเป็นจังหวะที่แบบว่ารถอีกเลนหนึ่งอะข้ามเลนมาเนี่ย ซึ่งถ้ามาจ่าๆเนี่ยก็คือชนกับผมแน่นอนนะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่านะน้องบอกว่าถ้าได้ก้อนหินเนี่ยครบเจ็ดข้อเนี่ยจะโชคดีแต่ว่าตอนเนี้ยผมได้ก้อนที่สองแล้วนะแล้วก็ วันนี้ผมได้เจอเหตุการณ์นี้ ก็ซึ่ง รถคันนั้นอะ เขาก็คือมันมันมาอย่างเงี้ย จะชนกันแต่ว่ารถมันมาส่วนอีกคันหนึ่งใช่ไหมมันจะชนกันแต่ว่ามันก็หักไว้ทันอะซึ่งผมก็หักนะแต่ว่าผมก็ปลอดภัยนะก็ถือว่า ผมก็โชคดีนะแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า ว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะผมก็เลยนึกถึงหินก้อนนี้นะแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นเพราะเอ๊ะผมคิดในใจนะเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าหินก้อนนี้หรือเปล่าที่น้องไม้เนี่ยที่ได้ให้พี่นะ พี่คิดว่าวันนี้พี่ก็โชคดีอย่างมากนะไม่งั้นนะพี่อาจจะไม่ได้มามาหาน้องไม้ก็ได้นะ ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะครับพี่ๆก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าน้องไม้เนี่ยผมความรู้สึกส่วนตัวนะผมคิดว่าน้องไม้เนี่ยเป็นคนช่วยชีวิตผมนะครับพี่ๆ เนี่ยผมเนี่ย รอดมาหวุดหวิดปาฏิหาริย์มากๆเลยนะ ก็คือเป็นหินที่น้องไม้เนี่ยให้กับผมนะแล้วตอนที่ผมเนี่ยคือ รู้สึกโชคดีใช่ไหมพี่ๆผมก็นึกถึงน้องไม้แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยอ่าผมเนี่ย ก็เลยเตรียมกับคุงกับข้าวแล้วก็ มาที่ น้องไม้นะแต่ว่าก็ขอเล่าอีกรอบหนึ่งนะระหว่างที่ผมมานะมาถึงตรงเนี้ยก็เรียกน้องไม้อ่ะก็เรียกปกติอ่ะเรียกไม้ไม้ปกติน้องไม้ก็จะออกมานะแต่ว่านี่น้องไม้ไม่ออกมานะ ดีว่าผมแหงนหน้าไปดูฝั่งนี้นะพี่ๆนะก็คือว่ามันบังกับต้นมุงต้นไม้อยู่นะเราก็ไม่รู้นะก็ผมก็ได้เจอแล้วผมก็ได้รีบวิ่งเข้าไปหาน้องนะแล้วก็ลากกลับมานะก็ช่วย อ่า ช่วยฟื้นชีพจรให้ปั๊มหัวใจเอาง่ายๆช่วยปั๊ม ให้น้องเนี่ยกลับมา ได้นะพี่ๆนะก็ถือว่าเราสองคนเนี่ย ก็ ต่างคนต่างโชคดีนะก็คือต่างคนต่างช่วยเหลือกันและกันนะโอ้โหก็ต้องขอบคุณไม้มากๆเลยนะ อืมแล้วพี่ก็ ไงมีโอกาสได้มาช่วยไม้พี่ก็รู้สึก ไงรู้สึกดีอะ ไม้ไม่ต้องร้องไห้โอ้ยพี่น้องไม้ร้องไห้เลยนะ ไม้ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องดูดู
อืม
ไม่ต้องร้องไม้
อืม
โอ้น้องไม้ร้องไห้นะพี่ผมเล่าเรื่องวันนี้ให้ฟังนะพี่โอ้ไม่ต้องร้องไม้
อืม อืม
ดูดู
อืม อืม
ไม้ไม่ต้องร้อง
อืม อืม อืม
ไม่ต้องร้องไม้
อืม
โอ้โหน้อง น้องร้องเลยนะพี่นะ
อ
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ืม อืม อืม
ก็
อืม
ไม้ช่วยเล่าให้พี่ๆ
อืม
อ่าเงียบเงียบเงียบไม้ช่วยเล่าให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟังหน่อยได้ไหมว่า ก่อนที่ไม้เนี่ย จะมาอ่าจมน้ำตรงเนี้ยเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงทำไมถึงไม้ไม้ถึงลงมาไม้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม หืมไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อยากอยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำ อ่าอยากเล่นน้ำแล้วยังไงต่อ
ก็มาเล่นน้ำ
น้องไม้อยากเล่นน้ำแล้วก็มาเล่นน้ำอ่าพอมาเล่นน้ำแล้วยังไงต่อ
ก็ เล่น ตรงนั้นอ่ะ
อืม แล้วก็
ก็เล่นตรงไม้แล้วก็ โดนไม้เกี่ยว
โดนไม้เกี่ยวเกี่ยวอะไรเกี่ยวเสื้อ
เกี่ยว แล้วก็ลง
แล้วไม้ลุกขึ้นไม่ได้หรอน้ำมันก็ไม่ลึกนะ แต่ออกก็ถึงหน้าอกหน้าอกอยู่นะพี่นะ โดนช่วงไหนของเสื้อ ช่วงไหน
อืม
ช่วงนี้ ลุกไม่ได้เลยดิโดนช่วงนี้นะน้องบอกโดนช่วงนี้ อืม แล้วไม้ดำดำหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยใต้ใต้รากไม้นั่น ฮะได้หาปูหาปลาเปล่า หาด้วยเหรอ น้องก็ได้เล่นน้ำนะแล้วก็หาปูหาปลา หาปลานะใต้รากไม้นะพี่ๆแล้วก็เสื้อเนี่ย นี่นะเสื้อเนี่ยนะก็ได้ไปเกี่ยวกับรากไม้นะ เดี๋ยวต้องขอโทษอภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะบางทีเนี่ยผมอาจจะมาช้าเกินไปนะก็ ถ้าผมมาไวกว่านี้น้องก็อาจจะไม่ต้องมาหาปูหาปลานะครับพี่ๆ นี่ก็เป็นก้อนหินที่น้องไม้ให้ผมนะ ชิ้นที่สองนะครับผม แล้วไม้ตอนตอนตอนไม้จมน้ำเนี่ยไม้ไม่ได้คิดถึงอะไรไหมคิดถึงว่าจะมีคนมาช่วยเหลือไหม
คิด
คิดคิดว่าใคร
พี่พี่ละ
คิดว่าพี่ด้าจะมาช่วย อืม น้องไม้ก็คิดว่า ผมจะมาช่วยนะหรือไม่ก็เหมือนประมาณว่าขอความช่วยเหลือจากผมนั่นแหละ แต่ว่าผมก็บังเอิญมาเวลานี้พอดีนะเราก็ได้เจอกันนะ โอเคไหมเดี๋ยว เอ่อ ข้าวที่พี่ให้ไปนี่ก็เอาไปแบ่งน้องด้วยนะ อืม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปส่งน้องไม้กลับกันดีกว่านะพี่ๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน มันก็เริ่มมืดแล้วนะเพราะว่าผมก็ต้อง ผมก็ต้องออกจากป่าด้วยนะครับพี่ๆมันก็ใช้เวลานะ นะ คือดีๆนะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวพี่ถือให้ ไหวเปล่า ไหวนะ โอ้ยไหวเปล่าไหม ไหวเปล่า น้องไม้ดูเหมือนจะไม่ไหวนะไหนล้างหน้าล้างตาหน่อยแล้ว ดูเหมือนจะไม่ไหวนะเนี่ย ไหวเปล่า เอาไปดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาหานะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะไม้นะ บาย ก็ได้อ่า พาน้องไม้ส่งเข้าไปแล้วนะพี่ก็อาการน้องก็ยังไง ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมตรวจสอบเรื่องระบบหายใจแล้วก็ปกตินะแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ๆทำไมน้องน้องเนี่ยผมก็ไม่คิดน้องเออว่าลืมถามไปเมื่อกี้น้องไม่ใส่รองเท้านะเขาก็ล้มไปสองรอบนะพี่พี่ไม่รู้ว่าลื่นหรือเปล่านะ โอเค โอเคครับพี่พี่ก็ เดี๋ยวน้องด้ากับตากล้องเนี่ยเดี๋ยวก็ จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับพี่ๆนะก็ใครที่เข้ามาดูผมจนถึงตอนนี้นะครับผมน้องด้าอา ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องด้ากันเยอะๆด้วยนะครับพี่ๆครับ โอเคไปตากล้องเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าไป